วันนี้
ไปเลยลูก
วันเกิดของคุณย่ากัญญานันท์ ลูกๆและหลานๆขอให้คุณย่ามีความสุข
ดูมือสิดูมือพิมพ์เก่าเดียวละให้เหมือนมาไม่ไหวแล้ว
ต ลอดไป
ไม่ไหวแล้วมือ
ฮะพิมพ์
ไม่ไหวแล้ว
ขอให้คุณย่ามีความสุขหรือเปล่าคะ
ดูมือ
ฮะ มีความสุขหรือเปล่าคะ
ดูตาดูตา
มีไหม
ดูตา
ไม่อายไม่อาย
ไม่ต้องอาย
ขอให้คุณย่ามีความสุขใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ พิมพ์ร้องเพลงให้คุณย่าฟังหน่อย
ฟังร้อง
เราช่วยกันช่วยกัน
ด้วยกันร้องด้วยกันลูก
อ่ะ
ช่วยกัน
เร็ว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 
อ้าว
ช่วย
Happy
Happy birthday
กัน
birthday
to you
To you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you
you เป่าเร็ว เอ้
เย้
ย
ขอให้ย่ามีความสุขบอกสิลูก
พยายาม
ค่ะ